ไงงบ้าวันนี้กับงานเปิดห้าครับผมเป็นโรบินสันไลฟล์สไตล,ล์ราชบุรีนะครับเป็น Shop Play กีนช็อปเพลย์จบในที่เดียวแน่นอนครับตื่นเต้นตืน่นเต้นมากเพราะว่ามาที่นี่ครั้งแรกเลยด้วยะอะไรเงี้ยนะเพราะ้็แบบมาถึงก็แบบคนเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ห้างก็แบบใหญ่มากอลังการมีโซนแบบรูปถอดอะไรเงี้ยก็ตื่นตาตื่นใจสุดๆผมว่ามันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลที่นี่ใช่สไตลหลายๆแบบมีแบบโซน,บบนสัตว์เลี้ยง บใช่ครับก็สามารถขาศัตริย์ยงมาเดินที <S <S Next, yep> ่ได้ด้วยมีเหตุการณ์นีดไลฟ์กับมนตอบโจทย์ทุกคนเลยเขาบอกว่าตอบโจทย์ทุกคนแบบว่าจบทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนครับเพราะว่าห้างเนี่ยคือมีแบบแบรนด์ให้แบบเลือกซื้อเยอะมากมีส่วนว่าชอบไปกินเยอะด้วยไม่ลองก็ขาดก็ โอเคทุกคนนะครับที่อยู่ในย่านนี้นยะย่านราชพฤกษ์นะใครที่ว่างๆก็อย่าลืมมาเดินนะครับผมเราเป็นรัานรานราชพฤกษ์นะครับผมต้องบอกว่ามีครบทุกอย่างจริงๆทั้งๆแบบกินทั้งช้อปทั้งเที่ยวหรือว่าเอ็กซ์เพรสอื่นๆนะครับผมอยากให้ลองมาเดินกันนะครับผมจริมเราชิับบรรยากาศท่างแตกยังอะไรนะฮะชิมบรรยากาศก็ไม่ได้แตกนะก็ <S <S 2> <S 2> ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะหา้างเขาใหญ่ไง<า> จำรุ่นนานอยู่นะเพราะเสองคนเนี่จำรุ่นนานจริงครับรุนานมากขึ้นเพลงจัสองน้อยเลยนะวันนี้เราคนจะไม่รอติดอะไรอย่างงเี้ยจริงเหรอเพราะเขามาหาเราสองคนเขามีดูหนังฟรีดูอะไรด้วยใช่หรอเ่ากังวลอ่ะเราดแบบเต็มลักษแบบอันนี้ความเป็นใจอยู่ไรกันอย่างเงี้ยพี่โกรธอะไรผมปะเนี่ยจริงรู้สึกไงว่าพอมาแฟนต้องไปขับเข้ามาเราแต่เช้ามาตอมายแปดก็แต่มาห้าทุ่มเมื่อวานก็ดีใจดีใจมากอย่างเงี้ยเพราะว่า บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ย่านนี้เนาะอะไรเงี้ยเราก็ดูษาต,ตั้งใจมาเจอกันตั้งใจมาให้กําลังใจกันอะไรเงี้ยถึงที่นี่นะครับผมก็ดีใจบางคนมาตั้งแต่เช้าคนมาตั้งแต่ดึกอะไรเงี้ยตะกี้มีคุยอะไรเงี้ยก็ดีใจและขอบคุณมากๆที่ทุกๆครั้งที่ผมแล้วก็พีพีด้วยอะไรเงี้ยได้มาทำงานทุกคนก็ยังออยากมาเจออยากมาสนับสนุนกันอยู่คยวพิวเตอร์ไปขอห้างปักหมุด้ากเลยกูวิ่งเข้ามาเลยยังไม่ไดูเลยเฮ้ยมีคนตีกันเหรอ ไม่ใช่ตะโต๊ไม่เรอะไรจะแค่ไนเียอะไรกัารกาสเต็ค่ะน้าเขาเยยังยีทีที่มีบอกว่าไอะไรก็ได้แต่ยงเรียิหือแสงว่าโนทีที่ชติดขบม่บางคนบางคนบอกว่าเขาติดกับการอแบบว่าบิวตินทีทีเขาึงก็เป็นคนเดียวก็หลอกเขาใช้เขาบกเขาก็ะเ็กแบบเวลาแบบทีแบบไปเดินแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่า นี่นะคะแบบยูจ้แหล่งไงมีผิดต้าดอันนี้มีแบอกแบบว่าอะไรบอกว่าอ๋อกับพี่นะคะคือพ right ี่พี่แล้แบบว่ามีโิมีหมัปรจํารักปจําเรียกคุณพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่ามีพี่คนหนึ่งครับคนนีีต้องสวยกว่านี้ ต้องต้องน่าจะดีกว่านี้มอนต้องแบบเท่กว่านี้แต่ว่ามีบางคนเรียกผมที่เป็นพี่ชายหนุจริงเหรอฮะใช่เพราะที่เรียกผมเป็นวินนี่เหรอใช่เขาวินนี่เป็นะพี่จีนอ๋อเขาเขาน่าจะหลอกผมเลยเขาน่าจะหลอกเป็นไงบ้างพี่นี่เขาฉีดยามาเราต้องเปิดเขาฉีดยามาเขาก็ชมไปเรื่อยแหละถ้าทีเปิดนะเขาก็หาว่าเดี๋ยวเราก็ถ้าเราเอาเขายังไงแก๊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 งะก๊งแก๊ ดี <laughs> ๋ยวจะไปกันใหญ่ยิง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  อยากมีการแต่งตัวหลายคนก็แบบว่าลุ้นลุ้นที่เราจะออกมางานงานอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงคะมันยากสำหรับคอนเซ็ปต์มันตุ๊กตี้สำหรงานนี้บ้างคะคอนเซ็ปต์ที่จริงพี่ก็วางไว้ตามงานนี่แหละครับผมว่าจริงๆแล้วงานเขาอยากได้ธีมอะไรเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยทางเราก็กับทีมไซต์ก็พยายามทำกันบ้านกันครับผมพยายามอยากให้ทุกๆล,ลุกเป็นลุคใหม่ๆที่ที่ให้ทุกคนเห็นด้วยตัวเราเองใหม่สำหรับตัวพีด้วยครับค่ะมาดูกดดันขึ้นไหมคะพอแบบว่าจะมามองเลยกดดัน เกิดงานแบบว่ามาแต่ละทีก็คือแบบเราต้องเตรียมแบบชุดเยอะมากๆเนี่ยคือทุกท้งที่มางานพี่ก็จะพยายามจัดแบบ 3ามนึงสีลุกไว้แล้วก็ค่อยมาเลือกกันอีกทีอย่างลุกอัปเดาล่าสุดคือแบบชุดนักขายเกลี้ยงเลยใช่ครับออเพราะอะไรึกตื่นเป็นไหมครับดีใจนะครับดีใจที่แบบเหมือนจริงๆการที่เราใส่อะไรแล้วเรามีคนแบบอยากใส่ตามใส่อะไรแล้วคนรู้สึกว่าแบบเออมันมันอินสปิเรชันเขาบางอย่างอะไรเงี้ยตัวพีพีรู้สึกเป็นเกียริมากกว่าแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนทุกคนแบบว่าเออแบบมองเราเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอินสไปายเล็กใช่เป็นอินสไปเรชั่นให้เขาแบบว่ากล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้นจริงๆคือหลายคนเริ่มที่จะเปิดใจในการแต่งตัวแบบผู้ชายแต่งตัวก็ทำอีกแล้วเขาดูกิ๊งแล้วเข้าพิธีเลยอะค่ะเรียกผิดเรียกผิดแล้วเดินมาให้กล้องจับหน้าทีนึ่งรู้สึกอะไรบ้างครับอเจอแล้วคนนั้นไม่ได้เรียกผิดอ่ะเจอตัวแล้ว ในในในรู้สึกยังไงบ้างคะย่มแหลกล้าขึ้นดีใจครับดีใจดีใจที่แบบว่าจริงๆทุกคนพี่ว่าจริงๆมันมันอยู่ในแต่ละบุคคลมากกว่าครับผมนะครวบว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ว่าเขามั่นใจที่จะใส่อะไรเขาเขาก็ก็เป็นความสุขของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าดีใจด้วยที่ที่เขาแบบกล้าขึ้นกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นรู้สึกไงบ้างกับคือแบบช่วงเราแต่ช่วง,งแม้ผ้าจะน้อยชิ้นแต่คือแบบราคาก็สูงแบบ แขนยาวแต่ตัดตรงนี้ออกเลยนะี่แ่แขนอย่างงี้แขนยาวตลอดใช้ผ้าเยอะตลอดแต่โรงงานนี้คือต้องใช้เยอะเยอะใช่ไหมลูกนี่รู้อะครับไม่ทราบเลยครับต้องถามพีพีเลย การเงินของผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ครับเก็บอย่างเดียวครับก็ที่จริงที่จริงแต่ละงานก็ใช้งบเยอะไหมก็ก็มีบางงานเยอะบ้างบางงานน้อยบ้างเงี้ยล้วมันคุ้มบค่าตัวที่เราได้ไหมเกินค่าตัวตลอดถามแรงมาให้เกียรติงานตลอดงานอัดมาไม่ได้ใช่ไหมสำหรับเราเปล่าครับที่จริงมันครึ่งคร่งแหละครับขบางอย่างมันก็แบบแบรนด์ส่งมาให้ด้วยบางอย่างก็แบบเป็นของส่วนตัวที่เราเป็นมิกซ์มาด้วยที่จริงทค่ทำซื้อผ้าพี่แต๋อค่แล้วเราเอาไปหนังอยู่ที่บ้าน ประมาณรู้เพี่ก็ได้คหมดมีรู้จะขายมีรายแล้วมีอยากอยากมีแพร่รู้ขายเหมือนกันแต่สนใจก็เดี๋ยวเปิดไอจีไว้ไลน์สดไลฟ์สดขายไลฟ์สดเลยเหรอกดกระดิ่ง ได้นาพิชร์ให้ไฟขับขมูดอย่างการที่ญี่ปุ่นในเดือนทำกันเตรียมชุดเรี่ยงนะคะเขาก็รู้ว่พรมแดงเขาจะไปดูเขาสุดทางแล้วก็มีคิดๆไว้บ้างแล้วค่ะคิดไปคิดไปด้วยไหมคะชุต้องปัดมาต้องไปต้องไปด้วยกันอยู่แล้วชุดมันต้องแมทช์กันเลยคะแมทช์กันครับแมทช์กันพยายามให้มันแมทช์กันสุดๆโอเคเลยครับแม่ช์กันที่แบบว่าผมให้เขาหลีดเลยครับให้เขาหลีดเลยเรื่องชุดนี้ก็คือจอให้เขาคิดมาก่อนเลยเอาอะไรเงี้ยเลวเดี๋ยวเรากอก ดีเขาก็เอ้ยฉันใส่ตัวนี้แบบเธอใส่ตัวนี้สิอะไรเงี้ยเธอโอเคไหมอะไรเงี้ยเราได้ได้อะไรเงี้ยตอนก็เราแต่งงานงานล่ะครับผมบางงานถ้าเป็นงานแบบถึงจะอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันเป็นพาดโชว์คนละโชว์อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคนละแบบกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นงานด้วยกันในฐานะแบบซีรีส์แปลรักสมรเชื่เธอหรือในฐานะบิวกินนี่พีก็จะเป็นชุดที่เราก็พยายามทําให้มันเข้ากันด้วยแต่ถ้าเป็นงานด้วยกันอยากสลับชุดกันใส่ไหมเราชุดใส่ไม่ได้ พี่พีเขาตัวนิดเดียวเองใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมงานน้าอยากใส่เนี่ยใส่ไม่ได้เนี่ยโอ้โหจะได้เปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนอะไรไซส์มันเนี่ยดูดิสูตรเขาก็ตัวนิดเดียวเองสูตรผมมันตัวใหญ่กว่าทำไมเป็นไปไม่ได้พี่กีไม่รู้ไซส์ของขนาดมันอะไรนะฮะส์ใเลยก็เราก็ดูตามโซเชียลมีเดียนี่แหละว่าเขาแบบเอวบางนั่นน้อยไงเอวไม่ก็สั้นเท่าไหร่เอวสัวนไม่เหรอเอวเอวเระมาณยี่สิบห้าอะไรเงี้ยชอบไม่รู้เพาอะไรรู้ไหม เนี่ยเอลยี่สิบห้าแล้วนะตอนนี้เขาเลยก็เลยมาบอกทุกคนในห้องไปว้าก็ไม่ราต้องพูดไม่จริงสักเรื่องพี่อยากลงหน่อยชิ้นแบบพี่พี่รู้ไหมพอดีอยากแลับผมเป็นคนแต่งตัวมิดชิดครับแต่เป็นลกมิดแล้วก็องกายแล้วนะในคอมพิวเตอร์แชร์กันก็อยากอะไรล็อกออกกำลังกายออกมังกายเพื่อสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้แบบ เริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นด้วยก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมออกกำลังกายจริงจังาแต่ว่าก็ก็ยังไม่ได้จริงจังมากครับอ,อย่างแบบคาดาหวังว่าเฮ้ยเดือนหน้ามาถึงจะแบบเฮ้ยตัวแน่นผมก็เล่นไปเรื่อยๆแต่แฟนๆ,ๆก็คิดเป็นลว่าเราก็ไปไปขายแบบอะไรนแน่ๆหรือเปาไม่มีค <ๆ S 2> รับ <ๆ S 2> ทำงานไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีายแบบก็ติดต่อมาได้อ๋อออยากไปญี่ปุ่นนี่เรา้องวัลวันไปยังไงครับไปไปร่วมงานครับผมไปร่วมงานไปร่วงานเรางวอะไรใช่ไหมรางวัลไม่รู้ว่าได้หรือป่าวได้คัดดีเดตได้กดีใจครับใช่ครับราง เป็นกงานเดส็จาอเขาไปร่วมงานเดนเสใช่ทำอะไรกิจอะไร็นา้โอเคสวสีิ้นปีจะมยทไปเทียวกันไหมไป้สิ้นปียังมีทีปไปพขาขออย่างนไมต้องคณทำงานหนักันหรสิ้นปีเราก็มีงานกันแล้วสิ้นปี ก็ที่จริงเราเราก็มีงานกันเนาะส,สิ้นปีเลยครับผมแต่ว่าหลังจากหลังจากปีใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะมีแฟนแปแยากไปพักผ่อนกันเนาะนะคระับว่าก็ก็ดูดูไว้อยู่ครับตัวพี่เองพี่ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มหรือว่าจองอะไรเลยแต่ว่าล็อกวันหยุดในบ้านแต่ถ้าสิ้นปีก็มีรือขาดาวด้วยกันเขาเดาด้วยกันหรือไงปีอะไรอย่างนั้นสุนมันมีขออ่าวอัดย่อว่าแบบ ลป่าพ <K |ms|> ูดเราก็เป็นแบบโดนจับตาเนโดนจับตาอะไรหรอจับตาแน่จับยังไงอ่ะแเขาบอกเขาจับว่าเป็นชื่อเราเรารู้สึกยังไงเดี๋ยวเขาจับตากันนิดนึงโอ้จับตาเราเราเหรอก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เหมือนว่าไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงยังไงนะครับหมายถึงว่าเขาเขาว่าเป็นคู่เราว่าคนหนึ่งคนหนึ่งแบบแต่ยังไม่จบอีกแล้วเอออาจจะมีคนเข่นอยู่ตรงนี้คุณวิวจิ้นลองกับขอนี้งไงบ้าง จริงๆหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าสำหรับผมสําหรับผมนะหมายถึงว่ากับกับเราเลยเงี้ยผมว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องอะไรกันเแบบว่าที่ผ่านมาจากที่เราเคยไปสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยคนก็จะถามว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าอีกคนนึงมีแฟนหรืออะไรเงี้ยใครต่างคนจะจะรู้สึกยังไงเลยเงี้ยผมรู้สึกว่าสาหรับผมกับพีพีอะไรเงี้ยถ้าถ้าเกิดว่าเขาจะมีแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเราให้เกียรติแล้วเราก็เราก็สปอร์ตเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าพีพีก็ก็น่าจะเหมือนกัน แตอยากแบบพงว่าถ้าเราสองคนมีคนคูที่มีความใจเน,นี่ยมันจะยากหรือเปล่าหรือต้องอะไรคคือจริงๆพี่ว่าเรื่องเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งตัวบิ่กินด้วยครับผม mm. พี่ก็รู้สึกว่าเราเราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริง,รงๆแล้วแบบมันมันจะต้องแบบกระทบอะไรยังไงหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับผมแต่รู้สึกว่ามันก็เป็นสเปซของเขามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยครับัง้งพี่ก็อยู่ตรงนี้คอยซัพพอร์ตเขาอยู่แล้วรับ mm. อย่างนั้วันนี้ ความรักของเราแต่ละคนมันแบบเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับแล้วมันจะพบรักความรักกับแฟนมันยังเป็นของมันจะงขอความรักของเราที่เรามองเราโฟกัสอะไรถ้าพูดถึงเรื่องความรักความรักหรอครับจริงๆพี่ว่าก็พี่รักคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรครับรักคุณพ่อคุณแม่ได้รู้ได้แม่เป็นมีมั้ยนะพี่รักคุณพ่อคุณแม่ก็ที่จริงความรักมันก็มันก็แล้วแต่บุคคลครับผมบางคนก็มองว่าแบบรักคือการให้รักคือการได้รับมาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่รู้สึกว่าแบบความรักมันก็เป็นเรื่องที่สวยงามนะครับผมมันเป็นนเรื่่องทีีดมัก ทุกคนก็อยากจะมีความรักกนันหมดแหละทุกคนก็แบบมีความรักเข้ามาเติมเต็มบางอย่างในชีวิตอนะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนแฟนๆอ่างเงี้ยคือจริงๆก็เหมือนความรักที่เขาให้เรามาเหมือนการที่เขาพพอร์ตตัวเราอนะไรเงี้ยมันก็มาเติมเต็มอะไรบางอย่างในใจดีนะคบผมเหมือนแบบเราเราเราหนืหน่อยๆมาเราตั้งใจทางานมาเราอุตส่าห์แบบตั้งใจถ่ายซีรีส์กันมาตั้งใจถ่ายเอ็มวีกันมาเราได้มาเจอคนที่เขาเห็นคุณค่าในผลงานของเราเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราดีใจปม,มากที่ที่เขาสพอร์ตเรามากขนาดนี้พปอร์ตเราทั้งคู่ด้วยกัน ความรักมันก็คือใครมีความสุขแบบไหนใครมีความสบายใจแบบไหนที่จะที่จะรักหรือจะชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันมันแค่นั้นเองละครเบยผมผมผมไม่เชื่อในในความรักที่มันท็อกซิกอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าไอ้การที่มีความรักแล้วมันจะทําให้เราแบบใช้ชีวิตยากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วในในความรักทุกรูปแบบนะหมายว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พี่บอกครอบครัว เป็นแฟนเพื่อนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันมันต้องมันต้องขับเคลื่อนชีวิตเรามันต้องเพิ่มพลังงานบวกให้กับชีวิตเราเ่ยเรางงไหมจู่ๆแบบว่าเขาทู่ๆโังที่คู่เราอะเรางงไหมจู่ๆพี่ไม่รู้เรื่องเลยดิเออเาคือยืนยันว่าเขาคนี้ไม่ใช่คู่เราเนาะน่าจะใช่นะเฮ้ยผมไม่รู้ไงนอนยันเลยแทนนอนแลวนอนยันเลยหรอนอนยันแบนอนยันงี้เลยหรอ ไม่ไม่ถึงเมื่อถึงเขาเขาโยงมาอย่างพู่เราจริงๆเราก็เออเราไม่ได้ติดเลยขจะโยงอะไรไงเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงๆก็ใครใครจะโยงยังไงมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาด้วยแหละครับผมการที่เขาจะโพสจะแชร์อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าก็ก็เข้าใจนะครับหแบบคขาว่ามันอาจจะแบบมาถึงเราก็ได้ถึงใครก็ได้อาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้หรือคู่พีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าจริงๆก็ขอให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมขอมนไว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบบว่าไม่มีความรักแบบ แบบว่าครับแฟนคลับแบบว่าเขาจะเป็นหัวแบบว่าเราผมว่าผมว่าจริงๆแล้วหมยถึงว่าแฟนๆที่ที่เขาพพอร์ตเราเขาก็จะมีคนหลากหลายมากอะไรเงี้ยแาบว่าก็จะมีคนที่มีความชอบหลากหลายมีคนที่มีความคาดหวังหลากหลายด้วยอะไรเงี้ยหมือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าชอบเราที่เราเป็นแบบนี้ชอบพีพีที่พีพีเป็นแบบนี้ชอบเราตอนที่เราอยู่ด้วยกันชอบเราตอนที่เราแยกกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหมยถึงว่าไม่ไม่ว่าเราจะเลือก เราจะเลือกการใช้ชีวิตแบบไหนเราจะเลือกทําอะไรแบบไหนอะสุดท้ายจะมีคนที่ผิดหวังและสมหวังกับสิ่งที่เราทาเสมอเพราะความคาดหวังมันหลากหลายอยู่เสมออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ย้อนกลับมาดูที่ตัวเราว่าจริงๆแล้วตัวเราตัวเรารู้สึกยังไงตัวเรามีความสุขกับการการทําอะไรใช้ชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยผมก็มเลยรู้สึกว่าพอเราอยู่ตรงนี้กลับมามองที่ตัวเองและเปิดใบตัวเองมากกว่าด,ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะทําอะไรไปแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ก็ปล่อยให้มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราที่เราเป็นเราจริงๆแต่มันไม่กดจาระมาความคาดหวังสปอระตที่มัแปลกใหม่แสดงจริงๆมันก็ ้าพูดว่ามันไม่หมายถึงคำถามเขเลยนะกนไม่ได้จริงถามว่ากดดันไหมก็กดดันนะครับก็กดดันน่ใช่คือจริงๆไม่ใช่จักแค่เป็นแฟนนะครับเหมือนกับตัวเราก็เราเองสองคนเราก็กดดันกันอยู่แล้วในผลงานหน้าหน้าที่ที่เราจะทําให้มันแบบว่าออกมาดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยโดยที่แบบอ่ามันก็มีความคาดหวังจากแฟนด้วยถามว่ากดดันไหมก็ก็กดดันพอสมควรครับก็่ยางยืนยันใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเจอเรื่องอะไรก็คือเราสองคนก็พร้อมจะซัพพอร์ตนอนยันเลย แลพวผ่อนอยู่แล้วไหมหนูว่าไม่ไ pues ม่เหมือนว่าผมตอนยันเละไหลมันแล้วไหลอ่ะเราเนี่ยพี่ก็เอาไปตัดร้อนอยู่น um> ั่นน่ะไม่ผมก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ว่าจะใครก็ตามอย่างเงี้ยเราต่างเหมือนว่าเป็นตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่าทําอะไรที่เรามีความสุขที่จะทําโดยที่เราไม่ได้ไปล้ําเส้นของไทยไม่ได้ไปแบบไม่ให้เกียรติใครอะไรเงี้ยหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าเราเราสองคนเราซัพพอร์ตกันในในทุก ในทุกๆมุมอยู่แล้วท,ที่โดยที่เราก็ไม่ไปก้าวไกลพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็คือพีบิี่ดูไตลอดไปตลอดไปครับไม่ดีว่ายังไงก็ตามหรือว่าผมก็จะหมือนจ,จ,จริงนะ, <support S 2> นะครับสุด <พา S 1> ท้ายพี่ว่ายังไงก็ตามนะครับความแบบดีหรือว่าความความรักที่เรามีให้กันสองคนเนี่ยคือเราเราใช้เวลาผ่านด้วยกันมานานเนาะเรารู้จักกันมานานแล้วลไยงเงียก็พี่รู้สึกว่าจริงๆไม่ว่าไม่ว่ามันจะอะไรมันจะผ่านไปสิ่งที่เราผ่านกันมาเพราะว่าเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะแบบกี่ปีเรารู้จกักันหกเจ็ดปีแล้วเน เราก็ยังคงสปอร์ตสังกันแล้วเราก็คงหวังดีแล้วก็ยังยังคิดถึงกันต่อเวลาอยู่เหมือนเดิมครับโอเคนะหนึ่งหนึ่งหนบ่งหมน่อ่งน